วันนี้เดี๋ยวคนที่รอดิจิตอลวอลเล็ตนะครับเดี๋ยวรอลุ้นเลยนะครับบ่าย 2 โมง ท่านนายก
ว่าเราจะเข้าเกณฑ์ไหม
แถลงนะครับเกี่ยวกับเรื่องการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตนะทาง Dailynews Online เราถ่ายทอดสดด้วยนะครับแต่ว่าเราไปย้อนดูผลงานรัฐบาลก่อนละกันเมื่อคืน
ค่ะ อืม
ตอนแรกนายกบอกจะแถลงทุ่มหนึ่งนะตอนหลังเลื่อนเป็น 2 ทุ่มครึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องผลงานรัฐบาลเศรษฐา60
ค่ะ
วันนะหรือว่า
เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง
1,440 ชั่วโมงนะ
โอ้โหนับกันเป็นชั่วโมงเลย
ท่านนายก แกก็แยก เป็นลดรายจ่ายที่ทำไปแล้วเนี่ยนะก็
ค่ะ
ลดค่าไฟ
อืม
นะน้ำมันดีเซลอันนี้ก็ลดละแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
น้ำมันเบนซินลดแล้วนะครับ พักหนี้เกษตรกร
อืม
นะอันนี้ก็
ทำแล้ว
60 วันทำมาแล้วนะเป็นไงบ้างหลังจากลดค่าไฟที่บ้านค่าไฟถูกลงไหมครับ
ไม่ค่ะเพราะว่าไม่ได้ใช้ไฟหลวงอยู่เป็นหอพักไงอยู่เป็นอพาร์ตเมนต์มันก็ใช้ไฟมันจะไม่เหมือนไฟบ้านเวลาคิด rate อัตราไม่เท่ากัน
เรทราคาไม่เท่ากันใช่ไหมแสดงว่าคนกลุ่มคนที่อยู่หอพัก
ก็จะไม่ได้
ก็ไม่ได้ประโยชน์
ถูก
จากมาตรการนี้แล้วเจ้าของหอเขาไม่ลดให้เหรอหรือยังไง
ก็ยังไม่มีอะไรนะยังไม่มีอะไรออกมายัง
ยูนิตเท่าเดิมราคาเท่าเดิมใช่ไหม
ใช่
โอ้แต่ว่าคนก็อยู่เยอะนะในกรุงเทพพวกเด็กนักศึกษาพวกอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ถูก ใช่ก็จะคิด rate อัตราอีกอัตราหนึ่งก็จะไม่ได้สิทธิ์ที่ว่าไม่จ่าย3 เดือนแล้วไม่ยกหม้อ
อันนี้ก็1ลดรายจ่ายนะเพิ่มรายได้ก็วันนี้อย่างที่บอกแหละครับดิจิตอลวอลเล็ต
ค่ะ
10,000 นะเขาจะแถลง บ่าย 2 แล้วก็วีซ่าฟรี
อืม ค่ะ
อันนี้เขาก็จะไปโยงกับเรื่องท่องเที่ยวนะจะมีอะไรบ้างจีน
อืม จีนคาซัก
คาซัคสถานใช่ไหม
อืม คาซัคสถานแล้วก็รัสเซีย
รัสเซียนี่เพิ่มเวลาอยู่ในไทยจาก30เป็น90วันนะอันนี้ก็โยงกับเรื่องท่องเที่ยวในส่วนขยายโอกาส
ค่ะ อืม
ก็ยังไม่ชัดนะ จะเป็นเรื่องอนาคตอะรถไฟความเร็วสูง
ใช่ อืม
ซอฟต์พาวเวอร์นะเจรจา
ค่ะ
FTA แล้วก็เรื่องแก้ปัญหาท่านนายกก็ชี้แจงนะครับก็แก้เกี่ยวกับเรื่อง
อืม
อะไรนะคอลเซ็นเตอร์ใช่ไหม
แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เจอกันประจำเจอกันทุกวัน
หนี้ครัวเรือน
ค่ะ
ปัญหายาเสพติดแต่ว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์จริงๆนะมันแบบ มันเหมือนว่ามันเป็นอะไรที่มันฆ่าไม่ตายอ่ะ
ใช่เขาก็จะมีมุกใหม่มาเรื่อยๆนะพี่นะแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยตอนนี้ก็คือแก๊งตอนนี้โทรศัพท์อ่ะเอาจริงๆ คนที่โทรเข้าเนี่ย10 สายเนี่ยเป็นคอลเซ็นเตอร์สัก9แล้วนะ
<laughs>
อีกสายหนึ่งเนี่ยคือโทรมาทวงค่าโทรศัพท์เอาไปจ่ายด้วยนะคะอะไรอย่างนี้โทรมาทวงบัตรเครดิตนะที่เหลือเป็นคอลเซ็นเตอร์สลับกันมาเดี๋ยวจ่ายค่าคุณมีบัญชีไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดคุณมี โทรศัพท์พัสดุส่งไปต่างประเทศ ญาติเห็นล่าสุดมีการแชร์กันในโลกออนไลน์บอกว่าญาติคุณบาดเจ็บ
อ๋อเหรอ
เออ ญาติคุณบาดเจ็บคนนั้นคนนี้คุณเป็นญาติของคนนี้ใช่ไหมเราโทรมาจากโรงพยาบาลนะคุณต้องดำเนินการนู่นนี่นั่นอ่ะก็มาในหลากหลายรูปแบบก็อยากให้แต่ละคนตอนรับโทรศัพท์ถ้าเบอร์ยาวๆเบอร์แปลกๆมาโทรมาถามแปลกๆก็ตั้งสติกันก่อนสักนิดหนึ่งก่อนที่จะกดรับนะคะ
อ่า แล้วก็ท่านนายกก็ชี้แจงหลายคนก็สงสัยเอ้ยทำไมนายกเศรษฐาเนี่ยไม่แถลงวันเดียวกันไปเลย
อ๋อทำไมถึงต้อง
ใช่ไหมมันทำไมมันต้องมาแบ่งสองขยักไอ้ขยักแรกก็คือเมื่อคืน
อาจจะนานไปหรือเปล่าคะพี่
42 นาทีเอง42 นาทีแถลงแล้วก็วันนี้เดี๋ยวบ่าย 2ท่านนายกก็มาชี้แจงอย่างนี้แกบอกว่าคนถามมาเยอะนะว่าทำไมไม่แถลงรอบเดียวท่านนายกก็ทวิตข้อความนะครับลง
ว่า อืม ค่ะ
X หรือว่า Twitter เนี่ยบอกว่ามีหลายสำนักข่าวทักมาว่าทำไมออกผลงาน60 วัน
อืม
1 วันก่อนออกแถลงการดิจิตอลวอลเล็ตทำไมไม่แถลงพร้อมกันนะ
อ๋อ อ๋องั้นแสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยกำหนดการเรื่องการแถลงของ Digital Wallet เนี่ยนายกอาจจะมีกำหนดการอยู่แล้ว
นี่ไงท่านนายกก็เลยชี้แจงอย่างนี้บอกว่า
ค่ะ
ผมอยากให้การแถลงข่าววันนี้ ให้ทุกท่านมุ่งจุดสนใจไปที่ดิจิตอลวอลเล็ต
อื
โดยไม่ไปพะวงกับเรื่องผลงาน60
ม
วันที่ผ่านมา
อืม
จะได้เข้าใจถึงที่มาที่ไปและรายละเอียดของโครงการอย่างเต็มที่ครับ ไม่ได้มีจุดมุ่งหมายใดๆ
อืม ค่ะ
ที่จะกบข่าวใดๆทั้งสิ้น
อื
เจอกันแล้วก็มีบอกว่าราตรีสวัสดิ์ด้วยนะคือเมื่อคืนตอนดึกๆก็ไม่นอนเหมือนอาจารย์ชัชชาตินี่แหละ
ม ก็คือไม่นอนเหมือนกัน
คือคนเก่งๆเนี่ยเขาจะไม่ชอบนอนใช่ไหม
อ่ะ ใช่น่าจะแหละเขาชอบโทรคุยกันนะมีรายงานข่าวว่าเขาชอบโทรคุยกัน
อาจารย์ชัชชาติกับคุณเศรษฐานี่คุยกันเหรอ
ใช่ใช่เขาจะชอบโทรคุยกันแบบมีงานนัดงานหรือว่ามีปัญหามีเรื่องเร่งด่วนเนี่ยเขาจะโทรคุยกันตลอดเวลา ว่าอ่ะมีเรื่องนี้เกิดขึ้นเร่งด่วนจะทำการ
อ๋อ
ยังไงต่อไปอะไรแบบเนี้ยค่ะก็จะคุยกันแล้วก็การทำงานก็จะคล้ายๆกันนะคะพี่เก่งเพราะว่าอ่ะอย่างของอาจารย์ชัชชาติเนี่ยเวลาแกลงพื้นที่ดูงานอะไรอย่างเงี้ยแกก็จะมีการไลฟ์สด แต่ของท่านนายกเนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ยท่านก็จะมีการอัพโซเชียลตลอดเวลา
โอ้โหท่านนายกนี่เกาะติดไม่พอนะตอบโต้ด้วยนะใครไปพาดพิงแกเนี่ย
ถูกไหม อืม ไม่ถึงคอมเมนต์เหรอ คอมเมนต์เหรอ
ยังแบบนักข่าวแล้วสำนักข่าวเนี่ยไปลงข่าวพาดพิงเนี่ย
อ่าอ่าอ่า อืม
แกนี่เลยนะ
แก quote เลยเหรอแก repost แก
แก
requote มาเลยเหรอ
รีแล้วแกตอบโต้ด้วย
สุดยอด
<laughs>
เออก็ทันเหตุการณ์ดีนะเอาจริง
ใช่นะครับอันนี้ก็
เออเออ
ท่านนายกนะวันนี้ตอนนี้ท่านนายกอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาล
ค่ะมี
ประชุมกรรมการดิจิตอลวอลเล็ตอยู่ตอนนี้ประชุมตั้งแต่ 11 โมงนะครับประชุมนี่ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างประชุมแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวบ่าย
อ๋อ ค่ะ
2นะครับมีแถลงข่าวก็อย่างที่ว่าแหละเดี๋ยว Dailynews Online เราถ่ายทอดสดด้วย
ใช่แล้วมาเกาะติดกันว่าเราจะเป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับดิจิ t a ลวอลเล็ตไหม ค่ะ
แต่ว่าแง้มๆมาก็
ว่ายังไงคะพี่
เดี๋ยวรอแล้วกันนะ
เอาเหรอ
เดี๋ยวรอต่อ
มีสิทธิ์ไหมเอาเอาพี่อะน่าจะมีสิทธิ์น่าจะมีสิทธิ์ละหนูจะมีสิทธิ์ไหม
ฮะ เดี๋ยวรอต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรนะ
<laughs> ค่ะ
ครับ